วันนี้เนี่ยก็ทำให้เห็นแล้วว่า สอง หน่อชาวญี่ปุ่นเนี่ยแบก Tag Team Division ไม่ไหวแน่ๆ คือขนาดในวันนี้เนี่ยแม่งมีนาทาเลียคอยช่วยอีกคนนะ ตัวแมตช์แม่งยังเละเทะเลย ลืมบทบ้าง จังหวะมั่วซั่วบ้าง การปล้ำไร้ทิศทาง มึงจะแค่ทิ้งศอกสวยแล้วบอกว่าแมตช์ดีไม่ได้นะเว้ย การปล้ำ tag team เนี่ยมันควรจะมีความเป็นทีมจริงๆ ไม่ใช่ออกมาวีดวีดไวไวสยายแขนสยายขา แล้วจังหวะการปล้ำก็เสีย ไอ้ไคลี่เซนเนี่ยแม่งมัวแต่ห่วง pose จังหวะการปล้ำแม่งก็เลย delay หลายๆจังหวะเนี่ยมันทำให้นักมวยปล้ำคนอื่นๆเสียจังหวะด้วย คือที่บ่นหนักขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าผมเสียดาย ผมเสียดายการพัฒนาของลีก tag team หญิงเว้ยที่แม่งเดินมาถูกทางมากๆแล้วทุกคน เรามีแชมเปี้ยนที่ดีที่เป็นแนวทางให้กับ tag team คู่อื่นๆได้ศึกษา เรามีทีมที่ดีที่แฟนๆเนี่ยสามารถคาดหวังแมตช์ดีๆได้ทุกครั้ง คุณย้อนไปดูเหอะ ทุกแมตช์ของคาทาน่าเชนแล้วก็เคนดี้คาร์เตอร์เนี่ยแม่งจะมีคนฮือฮาตลอดไม่ท่าใดก็ท่าหนึ่งอะทุกอย่างแม่งกำลังมาดีแท้ๆ แล้วมึงก็โยนแชมป์ให้ไอ้สองหน่อนี้ กูเหลือจะเชื่อ เข้าใจความเป็นลูกที่รักมักที่ชังนะเว้ย คืออยากจะถ่ายรูปคู่กับลูกรักถือแชมป์ tag team แต่แบบไม่เอาน่า ขึ้นปล้ำทีไรมึงลืมบททุกที มึงให้คนอย่างนี้เป็นแชมป์เนี่ยนะ คือแม่งพูดก็ไม่ได้ ปล้ำก็ไม่เป็น มีดีแค่ทิ้งศอกอะถึงโรมันเรนมันจะปล้ำเหี้ยแค่ไหน แต่แม่งก็ไม่ลืมบทบ่อยขนาดนี้ นี่มึงปล้ำ tag team ด้วยซ้ำ spot มึงมีแค่นิดเดียว มึงยังจะลืมอีก ไอ้สัตว์เอ้ย <sighs> ขอโทษครับ ผมหัวร้อนไปหน่อย เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ